ครับท่านผู้ชมตอนนี้พระเที่ยงก็มายืนอยู่ที่วัดป่าของปูเนาะครับผม ปู่วัดป่า ซึ่งวันที่ผ่านมาของปูก็หลุดไปครับท่านผู้ชมแต่ว่าปูให้5005เลขออก06เฉียดไปแต้มเดียวครับท่านผู้ชม13ออก12โอ้ยเนาะครับผมเนาะ ลงแต้มคืนแต้มครับผม ถ้าท่านได้ซื้อขึ้นซื้อลงกับพระเที่ยงคิดว่าน่าจะถูกอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็เลยฝ่าวเดินทางมาทั้งกันทรลักษ์ตีมาทั้ง อำเภอเดชครับผมเพื่อว่า เราจะมาติดตามของปู่วัดป่าครับผมปู่วัดป่าไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเดินทางมาถึงนากุฏิของปู่เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งปู่ เฮ็ดตัวเลขแล้วหรือยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงคิดว่าน่าจะเฮ็ดแล้วล่ะครับผมเพราะว่าคำนวณออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บทันทีเนาะครับเนาะไปครับไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับว่าปู่จะให้ตัวใดเด็ดๆไปท่านผู้ชมลองเสี่ยงโชคหรือเอาไปนอนเสี่ยงเบิ่งซะก่อนเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
มาสิละตูพนัง
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรโยมพ่อ
สุยไปเนาะ
โอ้ย05 06
เน้นให้0550ออก06ให้13ออก
เอา1 2 บาทเอาบาทเอาเบิ่งว่า
12 โอ้ย ก็แม่นเข่าสองตัวเลยครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพ่เพ่เลยแต่ก็พลาดถือว่าบ่น่าเกลียดได้ครับท่านผู้ชม0506เนาะ1213ถ้าผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลง ก็คงจะมีโชคมีลาภอยู่ดอกพอเที่ยงว่า
บัดนี้เอาให้เบิดบัดนี้
เอาครับผมบัดนี้ มาเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมปูเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
เบิ่งเอาเด้อ ยังบ่เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ
งวดของวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565บนให้วิ่งหนึ่งบ่ครับปู
บนยิงหนึ่ง
ขออนุญาตเด้อปูเด้อ
ไป
ครับผมบ่ผมสิหันมาทางพี่
เป็นล่าง บนยิงหนึ่ง
บนวิ่งหนึ่งครับผม แต่ว่าจับคู่ให้13
เน้น
16 18
ให้สามคู่กันล่ะเอาเบิดบัดนี้
เน้นทั้ง3คู่ครับผมเนาะ
เน้นทั้งสามคู่ไปเลย
บ่หลายครับท่านผู้ชม13 16 18
บน
โอ้เลขดับนี่แน่นอนเด้อครับท่านผู้ชมมีน้ำซ้ำงวดนี้ให้ดับ2ตัวนี่บ่ครับปู
ดับสองตัวเลย ดับศูนย์กับสี่งวดนี่
งวดก่อนมาดับ8ก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชมบ่มีทั้ง3ตัวเลย
เลขศูนย์กับเลขสี่งวดที่มานี่บ่อย่ามาเล่นสามตัวบนเด้อ อย่ามาเล่นสามตัวบนโดยเด็ดขาด
โอ้3ตัวบนนี่บ่ให้เรียนแม่นบ่ครับปู
บ่ให้เล่นเลยบ่ให้ติดศูนย์บ่ให้ติดสี่
แต่ว่าล่างนี่มีโอกาส
ลงล่างได้ ลงล่างได้แต่ว่าสามตัวบนอย่ามาเล่นเลยศูนย์กับสี่น่ะ
อ๋อ
บ่มาแท้แน่นอน
อันนี้เป็นเลขจับคู่ให้คู่2ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สองตัว
2ตัวครับก็คือ13 16 18 แต่ว่างวดนี้ปูบ่เน้นตัวใดตัวหนึ่งครับให้เอาไว้ทั้ง 3ชุดเลยครับผมเนาะ
อย่างหนึ่ง เอาสักสามชุดไปเลย เอาสามชุดไปเลย
ถ้าท่านไหนมักเลขวิ่งก็ล่องวิ่งเบิ่งครับผมว่าเลขเมื่อย ก็คือ1เนาะครับท่านผู้ชม 1ปูบอกว่าบนนี่จะเอามาเป็นเด็ดขาด0กับ4
วิ่งอีกหนึ่งบน 0กับ4จะมาเล่นเด้อสามตัวบนน่ะ
เสื้อได้ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมาติดตามนี่3งวดแล้วว่าดับก็คือดับอีหลีครับบ่มีเลย
ถาม
ปูว่าบนนี่แม้แต่หลักร้อยก็บ่มีได้ 8งวดที่ผ่านมาก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม
บ่ มี ว่า บัดนี้ได้0กับ4บัดนี้ดับนะ
วันนี้ได้0กับ4ให้2ตัวพร้อมครับท่านผู้ชมวันนี้
ไอ้สองตัวพอมันประหยัดงบในการเล่นอีก
ก็มีหลายคนอยู่ได้เพิ่นถามพอเที่ยงว่าพอเที่ยงไปเอาเลขดับน้ำปูในเด้อว่าซั่น เลขดับน้ำปูอำเภอปูอันวัดป่าในเด้อว่าซั่นพอเที่ยงก็เลยมาติดตามให้เนาะครับผมเอ้า บัดนี้ใส่เบื้องล่างครับท่านผู้ชม
ล่างบัดนี้
เลขล่างโอ้หลายใหญ่ห่างเนาะ เลขล่างนี่
ล่างวิ่งศูนย์
วิ่งสูงแม่นบ่ปู
วิ่งศูนย์ 0770 0880 ล่างเท่านั้นละ
ซ้ำเลข 2คู่เนาะปูเนาะ
เนี่ยเลขสองคู่หักกลับให้
อันนี้ปูกลับให้ครับแต่ว่าบนเนี่ยก็ต้องเข้าไปแล้วเขาต้องกลับพร้อมได้ครับท่านผู้ชมไปแล้วจะไปเรื่อยเด้ ไปแล้ว
เนี่ยกลับมาแล้วเนี่ยยังเล็กน้อย
ครับ ถึงปูสิว่านี่เป็นเลขล่างเขาก็ล่องขึ้นบนน้ำบงนะครับท่านผู้ชมเนาะเขาลงใต้แล้วเขาก็ขึ้นเหนือไปน้ำ
บนเนี่ยยาขึ้นผมติดศูนย์ ติดศูนย์ยาขึ้นบนเลย
แม่นบอกครับ
แม่น
โอ้บอกปูบอกว่าบ่มีศูนย์
พอมันดับศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่บ่มีบน
แต่ว่าปีนี้ผมบอกซื้อน้องปูเนาะ ศูนย์มาแห้งในปีนี้
ศูนย์มาแห้ง
ครับเห็นว่างวดนึงหันกับศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างแต่
ก็คือว่ามัน0550ครับนั่นก็06จังว่าหันนั่น ที่ไหน
ครับ จับคู่ให้กับ0770 0880ครับวิ่งศูนย์
ยิงศูนย์ล่าง
มาแห้งครับเพราะว่าพอเที่ยงสังเกตตั้งแต่ต้นวิกต้นปีผลครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มารู้สึกว่าจะมีศูนย์มานำตลอดเลย
มีศูนย์ตลอดเลยล่ะ
ครับเจ็ดยังว่าหายไปแน่ล่ะบ่คือปีก่อนนี่เจ็ดมาแห้ง ปีนี้ศูนย์มาแห้งครับ ปูให้0708ครับผม7007 8008ครับนี่คือลาง
ล่างตัวนี้ ศูนย์ แต่บนขอลองเด้อศูนย์กับสี่จะขึ้นบนเด้อ
บ่ต้องเอาขึ้นไปเด็ดขาดเนี่ยบอกปู
บ่ต้องเอาขึ้นเด็ดขาดเลยศูนย์กับสี่บนอย่าไปเอาขึ้นเลย บ่มี
บ่มี
เลขสามหลักบ่มีเลยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยศูนย์กับสี่น่ะ
ครับผม
แต่บ่ซัวก็เถอะมึงอีกรอด ไอ้บอกตุกๆ
<laughs> กัน บ่เสียเนาะปูเนาะ
ก็บ่ซัวก็รอขึ้นเบิ่ง
<laughs> เห็นบ่2-3งวด3งวดที่ผ่านมาว่าบ่มีตัวนั้นบ่มีตัวนี้ดับอีหลีก็คือดับอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็บอกว่าดับเลยยังว่า
ก็บ่หลายครับท่านผู้ชมล่างนี่ก็เลขแค่2ชุด แต่ว่าปูกลับให้
กลับให้พร้อม
ซับเซตเรียบร้อยก็คือ
0770
0770 8008ครับผม3ตัวมีบ่ครับปู
0 8 เท่านั้นละ คันสามตัวให้เอาจังซี่เด้อเขียนมาเขียนมาก็ได้เดี๋ยวสิบอกใหม่
เอามาเขียนเอาตุ๊กให้ตุ๊ก มาเขียน
แล้วท่านเขียนให้
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเลข3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า2ตัวนี้ก็เห็นกันแล้วล่ะครับนี่อันนี้จะเป็นเลขล่างเด้อครับท่านผู้ชม
ล่าง
ล่างให้วิ่ง0 0 7 7 0 8 0 0 8ถ้าบนจะเป็นแผ่นนี้ครับ
บนวิ่งหนึ่ง
บนนี่วิ่ง1ห่วยมาไก่กันตัวละ1กับ0เนาะ
งอไกลกันแล้ว
บ่ได้ไกลกันได้ครับท่านผู้ชม
ศูนย์ก็อยู่ล่างก็หนึ่งก็อยู่บนบัดนี้ว่า
แต่มีหยังก็อยู่ในกระเป๋าตัว
วิ่ง1เน้นให้1 3 1 6 1 8 งวดก้อนก็มีครับ1
เดี๋ยวจะให้สามตัวเขียนสามตัว
3สุยไปแต้มเดียวครับ
มา1 2บัดนี้
<laughs> ดับ0กับดับ4 0 กับ4นี่อย่ามาเป็นเด็ดขาดข้างบนนี่ครับท่านผู้ชม
ดับ สามตัวบนมันจะเล่นอย่าให้ติดศูนย์ติดสี่
โอ้ข้าเจ้าใส่0 1 3นี่ก็บ่ได้แม่นบ่ปัว
บ่ได้ บ่ได้เอาตัวอื่นใส่เลย
4 1 3จังซี่ก็บ่ได้ อ๋อ
มันเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่าให้ติดศูนย์กับสี่
ครับผม
นะ
ต้องเป็น 9เป็น7เป็น 6เป็น 5จังซั่นแม่นบ่ครับ
บน แล้วจะเอาตัวอื่นใส่เอา แม่น
อ่ะครับ ก็ฟังตามที่ปู่บอกนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะมาถามเบิ่งเลข3ตัววันนี้ครับท่านผู้ชม เลข 3 ตัว
สามตัว 913 616 618สามตัว913
913
913 616 618
616
มา616
618
618
ครับผมท่านผู้ชม913 616 618โอ้บอกง่ายๆก็คือ
618 นี่
เอาหลัก6มาใส่เป็นหลักร้อยครับผม
หลักหกกับหลักเก้า
หลัก6กับหลัก9โอ้แม่นนี่หรอกครับ 913 616 618
ท้าย ถ้าท้ายขี้เอาเก้าใส่ท้ายคู่เอาหกใส่นะ นี่ละสามตัวก็มีเท่านั้นละ
นี่ครับ3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินเพิ่นก็บ่ได้เขียนชื่อบ่ได้เขียนว่าปูแต่ว่ากากอยู่ที่วัดปูล่ะครับนี่ ถ้า3ตัวก็จะเป็น913 616แล้วก็618ครับผม
สามชุดนะนั่นละ
3 ชุด ก็บอกง่ายๆก็ เอามาจาก13 16 18นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพียงแต่เอา9มาใส่หลักร้อย
ประกบสามตัวให้
ครับกับ6อยู่หลักร้อย
หกกับเก้าอยู่หลักร้อย
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ของปูนี่งวดที่3งวดที่ผ่านมาสุย ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะมา
ทั้งบนทั้งล่าง
รู้แต้มเดียวหัวนี่
บอกว่า 0550ไปลอยออก
<laughs> เลย
06 ให้13ออก12โอ้ย
เขียนไว้เด้ออันดับ
เกือบแม่นเต็มทั้งบนทั้งล่าง
อันศูนย์กับสี่เด้อบนเด้อดับ
ดับ0กับดับ4 นะครับบนบ่ต้องเอาใส่นี่ครับดับคือ0กับ4
อันนี้เขียนนะ บนดับศูนย์กับสี่
อย่าเอาใส่เป็นหลักร้อยหลักหยังเป็นบ่ต้องใส่เป็นเด็ดขาดครับท่านผู้ชม
เลขสามหลักบนอย่ามาเล่นเลยเลขสามตัวบนน่ะศูนย์กับสี่น่ะ เอาไปใส่กับไปโหลด
ครับ
ประกบตัวได้ก็บ่ได้
ปูใหญ่พะลงมาบ่ครับปู
ยังบ่ทันลงมาอยู่
ยังอยู่เนาะ
ยังกับผู้ละใกล้มือพุ่นละ
เดี๋ยวพอเที่ยงก็จะได้มาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะหาปูใหญ่มาย่ำมาบอก ตัวเลขอีกตัวเลขตัวหนึ่งอย่างสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใกล้ๆมือจะมาอีกรอบนึง
แต่งวดที่ผ่านมาก็ยอมรับอยู่ครับของปูหลุดไปจริงอยู่ครับแต่หลุดแบบบ่น่าเกลียด ให้0550ออก06ให้13ออก12
แต้มเดียวผมบ้าว่า
ครับเอาท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบเลขของปู่วัดป่าก็ลองไปพิจารณาเองเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับแคปหน้าจอไว้ <coughs> เพราะว่ามันชนวีกปูเพิ่นจะให้แต่ต้นที่หวยออกครับพอเที่ยงเลยฝ่ากมาเอา
พอหัวออกมาเอาโหลดว่าผมได้โหลดละ
ครับผมเนาะ เพื่อว่าท่านผู้ชมอยากเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งว่านอนเสี่ยงแล้วอาจจะฝันดีได้สิ่งได้ของหรือว่าตัวเลขที่ ดังๆมาจากทางอื่นอาจจะมาตรงกับเลขปูจังซี่ครับมันก็เป็นไปได้เนาะมันก็จะเฮ็ดให้เฮาผู้ลงทุนใน ลงทุนนี่ก็จะได้ตัดสินใจง่ายเนาะครับเนาะ
วันนี้ ก็สิลดต้นทุนอยู่แล้วเพราะว่าดับบนให้สองตัวเลย
ครับรับบนให้2ตัวเลย0กับ4ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel นะครับผมเนาะ พอเที่ยงก็มีหยังครับจะฝากก็มีแต่ความ <coughs> ขอบคุณและขอบคุณแล้วก็ให้โชคดีกันตลอดปีตลอดไปครับผม
ขอให้โชคดี
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานกันสมุทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปพอเที่ยงก็ขอฝากนี่เด้อครับปูกำลังจะลื้อเพิ่นจะลื้อกุฏิที่เป็นไม้ครับผม ลื้อกุฏิที่เป็นไม้เนาะออกแล้วก็จะเฮ็ดเป็นกุฏิปูนครับผมเนาะ ก็ท่านใดอยาก ร่วมบุญร่วมสร้างกุฏิเนาะปูเนาะ
แม่นรวมสร้าง
ร่วมสร้างกุฏิกับปู่วัดป่าก็สามารถโอนมาได้ หรือว่าโทรมาหาปู่ได้ครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะลงหมายเลขโทรศัพท์ให้ท่านใดอยากเฮ็ด จังสันจังสี่ว่าซอยอัน ค่าอันพื้นค่ากระเบื้องค่าจังสี่จังสันนะครับท่านผู้ชม
แล้วแต่
เป็นกสังสีสันไทยก็สามารถโทรมาหาปู่ได้เนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็มั่นใจว่าคนไทยแม่นจะบ่ถูกหวยรวยเบอร์บ่ได้โชคนำปู่ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือกันล่ะครับบางท่านอาจจะอยู่เมืองนอกเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างบุญอยู่แต่ว่าบ่ได้มีวัดจากเฮ็ดเนาะครับนี่ก็เป็นวัดป่าครับผมเนาะเพิ่นก็กำลังจะรื้อกุฏิสองหลังพุ่นอีกหลังนึงครับท่านผู้ชมเป็นกุฏิใหม่ก็จะหลายปีแล้วครับปวกก็สิเจาะเนาะครับผมเนาะ
โดนเบิดโดน
เพิ่นก็จะสร้างเป็นปูนบัดนี้ครับ
หักเบิดแล้ว
ก็สามารถ โทรมาหาปู่ได้บ่ผ่านพอเที่ยงเด้อครับตรงนี้จะให้โทรมาหาปู่แล้วก็จังค่อยสอบถามหมายเลขบัญชีน้ำปู ครับผมเนาะให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีเด้อครับให้ครอบครัวของ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลูกหลานให้บอกง่ายสอนง่ายเนาะครับผมเนาะให้มันกันทุกคนพอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ้าขันเขางวดนี่ว่าแม่นได้เฮ็ดนั่นแหละได้เฮ็ดได้สร้างครับเนาะปูเนาะ
บ่อยู่แล้ว
คันแม่นเป็น13กับ05นี่บ้า
<laughs> แมวมันเต็มนู่นแล้ว